สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกของสะสม ช่องปาหนัน Official ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เรื่องราวของสะสมจากทั่วโลก แบงค์หน้าเดียว หรือธนบัตรหน้าเดียว เป็นเงินตราชนิดกระดาษแบบแรกที่ใช้หมุนเวียนอย่างเป็นทางการ ถือเป็นธนบัตรแบบหนึ่ง และเป็นต้นแบบของธนบัตรในยุคปัจจุบัน โดยแบงค์หน้าเดียวได้นำออกมาใช้ราวๆปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งแบงค์หน้าเดียวก็มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้ว การจะหลงเหลือสภาพที่ดี สภาพสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะกระดาษจะได้รับความเสียหายง่ายกว่าเงินตราชนิดโลหะ มาดู ห้า อันดับแบงค์หน้าเดียวที่มีสภาพสมบูรณ์ที่ถูกประมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากัน อันดับที่ ห้า แบงค์หน้าเดียวชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท ลายเซ็น พญาเทพ สุภโยค ลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เริ่มประมูลในราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาท และจบประมูลในราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาท อันดับที่ สี่ แบงค์หน้าเดียวชนิดราคา สิบ บาท ลายเซ็น พญาเทพ สุภโยค ลงวันที่ หนึ่ง มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เริ่มต้นประมูลในราคา เก้าหมื่น บาท และจบประมูลในราคา เก้าหมื่น บาท อันดับที่ สาม แบงค์หน้าเดียวชนิดราคา ห้า บาท ลายเซ็น พญาเทพ สุภโยค ลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เริ่มต้นประมูลในราคา เก้าหมื่น บาท และจบการประมูลในราคา เก้าหมื่น บาท อันดับที่ สอง แบงค์หน้าเดียวชนิดราคา ห้า บาท ลายเซ็น พญาเทพสุภโยค ลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เริ่มประมูลในราคา เก้าหมื่นสี่พัน บาท และจบประมูลในราคา เก้าหมื่นสี่พัน บาท อันดับที่ หนึ่ง แบงค์หน้าเดียวชนิดราคา สิบ บาท ลายเซ็น รัชนีมหิศร เป็นลายเซ็นแรกที่ถูกเซ็นลงบนแบงค์หน้าเดียว ลงวันที่ หนึ่ง เมษายน รศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มประมูลในราคา หนึ่งแสน บาท และจบประมูลในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จากข้อมูลการประมูลจะเห็นได้ว่าแบงค์หน้าเดียวที่มีราคาประมูลสูงที่สุด ไม่ใช่แบงค์ที่มีราคามากที่สุด แต่เป็นแบงค์หน้าเดียวที่มีลายเซ็นหายาก คลิปการประมูลของสะสมในประเทศไทยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องราวของการประมูลของสะสมในประเทศไทยในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสด โทร ศูนย์ ห้า สี่ ส ศูนย์หกเจ็ดสามศูนย์สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่